อันจังใบใหญ่ใหญ่ โอ้เพิ่นเป็นพันธุ์แบบนี้จ้ะเพิ่นเป็นพันธุ์สองสี อุ้ยหัวใหญ่อยู่จ้ะพี่ลงหัวแล้วหัวใหญ่อยู่ มายามเบิ่งอันแรดิสก่อนนะปลูกไว้แต่ดนๆปลูกปลูกไว้ข้างนอกดินมันบ่งามจ้ะ ดินบ่งาม ดินแน่นๆดินเก่าปลูกสตรอเบอรี่ตั้งแต่สองปีที่แล้วพุ่น เอาอันแรดิสมาเสียบลงก็ บ่เป็นตาได้กินดอกพี่น้องจ้าดินมันแน่นๆเลยว่าสิมายามเบิ่งมันออกหน่วยออกอันนั้นให้เฮาเราไปโอ้ยบ่เป็นหัวจ้ะบ่ลงหัว สิได้รื้อออกเอาดินมาบำรุงใหม่ล่ะจ้ะนี่ บ่เป็นหัวจ้ะ บ่ค่อยลงหัวบ่ดี ดินแน่นๆ สิได้กินจักต้นนี่ อุ้ย บ่เป็นหัวจ้ะ ไปเข้าไปเบิ่งในสวนกันนะสิพอได้กินบ่ ไปได้ขนมจีนมาแต่ในเมืองสิเฮ็ดเมนูขนมจีน มาหาผักไปกินกลับก่อน ผักชีหอมข่อยก็อยากแก่แล้วนี่ ตัดเอาไปกินก่อน ปลูกอีกอันแปลงหนึ่งอยู่ข้างนอกพุ่นกำลังขึ้น นี่ล่ะจ้ะการมีสวนมันก็ดีจั่งซี้ล่ะอยากผักหยังก็ย่างเข้ามาหาเอา ผักใดบ่มีเราก็จั่งค่อยซื้อเพิ่น โอ้ เอาเอาอย่างละนิดละหน่อย แล้วก็สิมาเอาผักชีลาวนี่แหล้วไปกินกับขนมจีนแนวมันเข้ากันดี กำลังใหญ่ ต้นกำลังใหญ่จ้ะนี่ อุ้ย อวบๆเลยนี่ งามงามพี่น้องจ้า เข้าไปในเมืองก็บ่ซื้อเพิ่นดอกญ้อนเจ้าของว่ามีอยู่เนาะอยู่ในสวนมีอยู่ก็บ่ได้ซื้อเพิ่น ได้ผักอีตู่มาพร้อมเด้มื้อนี้มาสิมาเฮ็ดแกงอ่อม จักสิเฮ็ดเมนูหยังแหน่บ่อึดแต่แนวสิอยากกิน เอาตัดลงไว้เป็นปุ๋ย โอ้ยงามจ้ะงามงาม เอาอีกก่อนจักหน่อยก่อน มันเข้ากันดีน่ะนะกับขนมจีน ขนมจีนน้ำยา ป่า กะทิพู้นล่ะไปสิเฮ็ดแต่ป่าคุณสามีก็บ่มัก เฮ็ดออกไทยๆจักหน่อยใส่กะทิพร้อม เลากินนำอยู่จ้ะ เอ้ย มันซ้อนพี่น้องจ๋า มือดำปื้อๆแล้วมือใดก็ได้เอ้าเอาอย่างละนิดละหน่อยจ้ะพู้นบ่น้อยเดะนี่กำหนึ่งพู้น แล้วก็เอาผักกาดหินก่อนจ้ะ โอ้ย ใหญ่ไวไว อากาศเพิ่นสิอยากร้อนมาใส่ อือ เก็บผักกาดหินไปกินกับขนมจีนเข้ากันบ่ดอก เอา บ่เอาหลายจ้ะพี่น้องจ๋า เรามีอยู่ในสวนอยู่เนาะมาเก็บกินสดๆเอา อือ โอ้ย จิแม่นเพิ่นอยากใหญ่ไวไว อืม นี่ ตัดรากไปพร้อม จั่งบ่ยาก อืม ได้แล้วจ้ะนี่ ผักกาดหิน ผักชีลาว ผักชีหอม อืม แล้วก็แรดิสมาสิมาถอนเอาแรดิสเบิ่งกันนะสิได้บ่มื้อนี้ มาจ้ะ อันนี้ปลูกก่อนหมู่ อุ้ย ลงหัวแล้วตัวล่ะ อุ้ย ขออภัยในความมือดำด้วยจ้ะ อุ้ย ทากกินเพิ่น เอาหัวนี่ล่ะทากกินเพิ่น โอ้ย ลงหัวดีอยู่จ้ะ ลงหัวดีดี อันนี้บำรุง บำรุงดินใหม่จ้ะตัวนี้ อุ้ย ลงหัวดีอยู่จ้ะ ทากกินเพิ่นแม่พี่น้อง โอ้ย ข่อยก็สิบ่ทันทากอีกแล้วนี่ เบิ่งทรงแล้วนี่นี่ มีตั้งแต่ห้อยทากกินเพิ่นนั่น นั่นน่ะ ก็สิได้ถอนเพิ่นออกซั่นตัวนั่นน่ะ อืม ลงหัวดีอยู่จ้ะป้าน หัวใหญ่ดีอยู่ หาเลือกเอาหัวใหญ่ๆไปกิน อันใดบ่ใหญ่เอาไว้ซะก่อนให้เพิ่นใหญ่ก่อนจั่งมาเก็บ ลงพร้อมกันล่ะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ ความงามความอันนั้นเพิ่นก็บ่ส่ำกันเนาะ เราก็หาเลือกเอาจ้ะ อู้ พอได้กินอยู่จ้ะ พอได้กิน อุ้ย หัวนี่หัวใหญ่งามงาม ยายจิ๋วเอาปุ๋ยอั่น ปุ๋ยขี้อัลปากามาผสมเพิ่น มาผสมดินใหม่ เอาดินเก่าออกครึ่งหนึ่ง อู้ งามจ้ะพี่น้อง อุ้ย พุ่นน่ะ มีแต่หัวงามๆจ้ะ อืม นี่แปลงนี่หัวงามพี่น้องจ๋า กินกับขนมจีนเด้มึงเนี่ยนะ เข้ากันดีจ้ะ เอา อันนี้เป็นพันธุ์หัวยาวบ่หรือจั่งใด หัวเจ้าคือยาวกว่าหมู่ นั่นน่ะ เออ เอา อันผักซองเดียวกันกับหัวบ่คือกัน ไปจ้ะ ข้อยสิไปเอาอันต้นหอมนำอีกก่อนจักหน่อยก่อน ต้นหอมแปลงนี่เป็นจั่งใด บ่ทันใหญ่อยู่จ้ะ เอาไว้ก่อน สลัดข่อยก็ใหญ่แล้วนี่ พอได้กินแล้วนี่ เบิ่งแรดิสแปลงนี่ข่อยเป็นจั่งใด โอ้ย เป็นตาได้กินบ่นี่ ลงหัวเราไปบ่ทันลงหัวอยู่งามแต่ใบมัน พันดูบดูใบหรือใดเนาะอุ้ยเบิ่งเนี่ยสะระแหน่ก็แซ่บเด้นี่ ไปกินกับอัน อันนี้ก่อน กับขนมจีนเข้ากันดีจ้ะ แห้งเด็ดแห้งแตกเอ้ายอดงามงาม ข้างนอกบ่ทันใหญ่อยู่กินข้างในซะก่อน อืม อย่างละนิดละหน่อยจ้ะพี่น้องเก็บไปหลายสิกินบ่เบิด สลัดก็บ่เอาดอกนี่ บ่แม่นแนวกินกับขนมจีนเนาะสลัดแบบนี้ ไปจ้ะพี่น้องอ้าวสตรอเบอรี่ข่อยแดงแล้ว นั่นน่ะ โอ้ ใกล้จะได้กินแล้วตอนนี้ โอ้ยแรดิสแปลงนี่ข่อยเข้าท่าเข้าท่า ไปจ้ะพี่น้องจ้าพุ่น พากินกับขนมจีน นี่ ต้นหอมพันธุ์นี่ พันธุ์ใหญ่ไว้จ้ะนี่ เก็บไปแล้วล่ะมื้อเช้านี่บ่ทันได้กินอยู่สามสี่ต้นอยู่จ้ะ เอาไปอีกก่อน อืม อยากเป็นเครือหอมพันธุ์นี่ ใหญ่มาส่ำหนึ่งก็อยากเป็นเครือจ้ะ เอาสามสี่ต้น เอาละจ้ะ เบิ่งล่ะให้ซ้อมเบิ่งอันแรดิสแปลงนี่ก่อนดู มันลงหัวแล้วไป ปลูกไล่เลี่ยกันล่ะจ้ะแต่ว่าอั่นปลูกถี่โพด พันธุ์นี่จั่งใดจั่งหัวอั่นจั่งใบใหญ่ใหญ่ โอ้เพิ่นเป็นพันธุ์แบบนี้จ้ะเพิ่นเป็นพันธุ์สองสี มาหย่อนเบิ่งซื่อๆดอกพี่น้องจ้า เห็นเพิ่นถี่กันข้อยสิมาหย่อนเพิ่นออกจากกันหรือใดนี่ บ่คันซั้นข้อยบ่ได้กินดอก ถี่โพด ก็บ่ลงหัวเด้อจ้ะ เบิ่งกันน่ะ อุ้ยหัวใหญ่อยู่จ้ะพี่ลงหัวแล้วหัวใหญ่อยู่ เอา เอาล่ะมื้อใหม่จั่งมาเบิ่ง มื้อนี้มาหย่อนเบิ่งซื่อๆดอกพุ่นน่ะ สีงามๆจ้ะนี่ ไปจ้ะ เข้าครัวไปเฮ็ดขนมจีนน้ำยากัน อู้ยได้หลายแล้วจ้ะพุ่น เต็มกระตาเลยพี่น้องจ๋า